สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ กับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนครับ แลงนี้ก็มาปะกับน้องซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็เถิงเวลาครับ ตี้น้องซุลฮีจะมาทำกับข้าวปื้นเมืองของกิ๋นดีๆ ลำๆ เนี่ยครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้คู่กู้คนครับ ผ่อเพจซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามหื้อน้องซุลฮีตวยนะครับ ใผตี้กดแล้วก็ขอหื้อถูกหวยรวยแชร์นะครับ <laughs> เจริญยิ่งขึ้นในหน้าตี้ก๋านงานนะครับ แม่นป้อแม่ปี้น้องหลับก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสนนะครับ คนตี้กดไลก์กดแชร์หื้อนะ ใผตี้บ่กดไลก์กดแชร์ก็ขอหื้อเจ็บต๊องนะครับ หลุต๊องกั๋นนะครับ <laughs> อู้เล่นนะครับ ใค่หัวกั๋นพ่องเนาะ ใค่หัวก็คือหัวเราะนะครับ หัวเราะ เฮาหัวเราะวันละครั้งก็เหมือนต่ออายุไป 1 ปี๋เนาะ 1 เดือนอะหยังก็ว่ากั๋นไปนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาใจ๋คนตี้อยู่ในตั๋วเมือง ต่างจังหวัด หรือในเมืองกรุง หรือต่างประเทศเนาะครับ บ่มีไก่เมืองเนาะ เฮาก็มายำไก่พันธุ์นะครับ เยียะจาใดจะหื้อมันลำเนาะ ยำแบบภาคเหนือนะครับ ยำแบบปื้นเมืองตางเหนือเนาะ จะมาเยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อครับ บ่รีรอครับ เฮาไปผ่อวัตถุดิบกั๋นเลยครับ เลยครับ นี่แหละครับ วันนี้น้องซุลฮีก็ได้ต้มไก่รอนี่ก่อน เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา แล้ววิดีโอมันจะได้บ่เมินเนาะครับเนาะ จะมาเอาใจ๋ป้อแม่ปี้น้องตางอยู่ในตั๋วเมือง ต่างจังหวัด หรือกรุงเทพฯ หรือตางเมืองนอกนะครับ ถ้าบ่มีไก่เมือง เฮาก็ใจ๊ไก่พันธุ์นี่ครับ แต่บางครั้งไก่พันธุ์อาจจะสู้ไก่เมืองบ่ได้นะครับ ความลำความอร่อยมันเนาะ ไก่เมืองนี่เฮาก็จะจิ๊นมันจะแน่นจะหวานนะครับ แต่รับรองครับ เอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ <laughs> แต่ส่วนมากเปิ้นก็จะยำใส่เห็ดนางฟ้าเนาะครับ ยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้านะครับ แต่วันนี้น้องซุลฮีบ่มีเห็ดนางฟ้าครับ เซาะหาบ่ได้แต๊ครับ ก็เลยยำใส่เห็ดโคนญี่ปุ่นหรือเห็ดออรินจิเนาะครับ ก่อนหน้านี้ก็เกยยำหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อไปหนึ่งคลิปนะครับ ยำเห็ดโคนญี่ปุ่นหรือเห็ดออรินจินี่นะครับ ป้อแม่ปี้น้องได้หยังกั๋นกิ๋นแลงพ่องครับ มากิ๋นยำไก่ตวยน้องซุลฮีนะครับ วันนี้นะ ในกระทะนี่ตี้เฮาต้มไปนี่ก็จะมีขมิ้นนี่ครับ ขมิ้น ตะไคร้ แล้วก็เกลือแค่นั้นครับ ถ้ามันจืดมันจ๋างเฮาก็ไปเติมน้ำเปล่านะครับ มา เฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเนาะ จะเยียะจาใดตี้จะเยียะหื้อยำไก่วันนี้ลำนะครับ ผ่อวิดีโอน้องซุลฮีไปเมินๆ แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามหื้อน้องซุลฮีตวยนะครับ วันนี้น้องซุลฮีก็จะใจ๊น้ำพริกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ของแม่นวลจันทร์นะครับ บ่ใจ้ใจ๊เฉพาะจิ๊นลาบแก๋งอ่อมได้อย่างเดียวนะครับ ยำไก่ ยำกบ ยำสะป๊ะสะเปดก็ได้หมดนะครับนี่นะ ก็จะมายำครับ ยำแล้วก็เอาไปคั่วหมี่เนาะครับเนาะ วันนี้นะ ก็จะใส่สักสองถุงครับวันนี้นะ ยำแล้วก็เอาไป เอ้ย ตำแล้วก็เฮาก็เอาไปคั่วหมี่ตวยเหียครับ รับรองว่าลำ ถ้าบ่ลำเตะครับนี่นะ นี่ครับ ใส่ไปหนึ่งก่อน หนึ่งถุง เอ๊ะ จะเผ็ดจ้ะ เมียกิ๋นตวยนะครับวันนี้นะ ใส่ไปถุงเดียวก่อนครับ ใส่ถุงเดียวก่อน แล้วก็ตี้น้องซุลฮีเพิ่มเติมก็คือกะปิครับ มันจะไปเพิ่มความนัวในน้ำแก๋งนะครับ สุดยอดนะครับ เอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะเต๊อะครับ ถ้าบ่ลำผมตึงบอกอะ มาเตะขำบ้านแม่เลี้ยงได้เลยครับนี่นะ แฟนเพจตี้ใผจะมาแอ่วหาน้องซุลฮี รอกำเนาะครับ รอมันป๊นโควิดดีๆ ดักๆ ก่อนเนาะ ค่อยมาหากั๋นครับ มันบ่ใจ้สายครับ 10 ปี๋ก็ยังบ่สายครับ <laughs> คงบ่ต๋ายละกั๋นเตี้ยเนาะ <laughs> นี่ครับ ต๋ำแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปคั่วน้ำมันนะครับ ภาษาไทยเฮาก็คือว่าเอาไปคั่วน้ำมันเนาะ แต่ภาคเหนือนี่จะว่าเอาไปคั่วหมี่นะครับ คั่วหมี่เนาะ น้ำแก๋งก็จะได้หอมน้ำพริกขึ้นมาแหมนะครับ นี่ รับรองว่าลำสุดยอดครับ โอ้โห หล่นลงไปแหมเนี่ย เมียจะเตะให้นะครับ วันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งวันนะครับ ตี้ฮ้อนขนาด ตะกี้คะลึ่งคะลึ่งมา นึกว่าจะตกครับ บ่ตกสักกำ แบตไปตางใดบ่ฮู้แหครับนี่นะ นี่ครับ ต๋ำน้ำพริกไปครับ แล้วก็เอาไปคั่วหมี่แล้วครับนี่นะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะน้ำพริกเป๋นกระบดมาเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ไก่ตี้เฮาไปต้มมาสุกเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เอามาฉีกกั๋นนะครับ นี่นะ เอามาฉีกกั๋น เห็ดนี่เฮาก็เอามาฉีกนะครับ เห็ดนี่นะ มันจะได้อรรถรสกว่าเฮาเอาไปซอยนะครับ นี่นะ จะออกหวานกรุบกรุบกรุบนะครับ นี่ ซอยแบบนี้ครับ ฉีกแบบนี้ครับ ใส่เต็มใหญ่ๆเลยครับ กิ๋นสองคนผัวเมียแต่บ่ฮ้ายครับ นี่นะ นี่ครับ ฉีกไปตี้ นี่ครับ นี่ครับ ไก่ของเฮาเนาะ มาบ้อนแล่นเอากระดูกมันออกเหียนะครับ นี่นะ โอ้ ฮ้อนอยู่ครับ นี่ ใผจะฉีกจะซอยก็ได้ครับ ไก่พันธุ์นี้เนาะ ไก่พันธุ์จิ๊นมันก็บ่ปอแน่นเต้าใดครับ เฮาก็ซอยเอาครับ นี่นะ นี่ ใผชอบติดหนังก็หื้อซอยไปตึงหนังเลยเนาะครับ นี่นะ น้องซุลฮีก็ขอเวลาซอยกำเนาะ แล้วเฮามายำตวยกั๋นครับ นี่นะ นี่นะครับ ตั้งกระทะเนาะ เฮาจะมาคั่วพริกนะครับ คั่วพริกลาบเฮาครับ ตี้เฮา หรือว่าคั่วหมี่เนาะครับเนาะ ใส่น้ำมันไปเหียน้อย ลูกบ่าวกลับบ้านละ กลับไปอยู่ตวยอาครับ นี่ น้ำพริกนี่เฮาก็เอาไปคั่วครับ ไปคั่วหรือตางเหนือฮ้องเอาไปหมี่นะครับ หรือบางคนตี้บ่ชอบคั่วหมี่ก็ต๋ำแล้วก็เอาไปยำเลยก็ได้นะครับ แต่ควรตี้จะอุ่นน้ำแก๋งเนี่ยนะครับ เพราะว่ากะปิเฮาบ่ได้เอาไปจี่เนาะครับเนาะ แต่นี่ผมบ่ได้เอาไปจี่ครับ เพราะว่ามันตึงจะมาสุกในกระทะนี่นะครับ รับรองว่าลำเลยครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ อยู่ตวยกั๋นไปเมินๆครับ ผ่อนี่ ผ่อน้องซุลฮีเยียะแล้วก็เอาไปลองเยียะลองทำไปต่อยอดเป๋นอาชีพได้ครับ ทำขายในตลาดนัด ถุง 20 30 มีอาชีพได้นะครับ ช่วงนี้ตกงานกั๋นนักเนาะ ผ่อน้องซุลฮีแล้วเอาไปเยียะเต๊อะครับ รับรองว่าลำครับ ถ้าบ่ลำก็มาเตะขำบ้านเลยครับ นี่นะ นี่ครับ กลิ่นอายน้ำพริกของเฮาก็ออกนี่ครับ ผมจะเป๋นสีเหลืองนี่ เวลาเฮายำไก่มันก็หน้าต๋าน่ากิ๋นนะครับ มันบ่ใจ้ว่าดำคือลื้ออี้นะครับ ไก่พร้อมเห็ดตี้เฮาเอาไปฉีกมาครับ จ้งลงในกระทะนี้เลยครับ นี่นะ นี่ครับ โอ้โห สองขาบ่ดายบ่เล็กบ่เล่นครับ ลองเอาไปเยียะผ่อเต๊อะครับนี่นะ ถ้าขายถุง 20-30 นี่ก็ได้สี่ห้าถุงเนาะ กำไรไปจัดนักจัดหลายแล้วครับนี่นะ ลองเอาไปเยียะผ่อเต๊อะครับ ผ่อเต๊อะ อันไหนเห็ดไหนไก่บ่ฮู้เนาะ <laughs> นี่ครับ เวลาเฮาเยียะก็หื้อมันเถิงพริกเถิงเครื่องเถิงขิง เยียะหื้อมันครบสูตรนะครับ หื้อมันลำๆเนาะ ถ้าเยียะบ่ลำแล้วก็เตื้อเดียวนะครับ เปิ้นจะมากิ๋นนะ แล้วก็เพิ่มเติมไปก็บ่จะมีหยังนัก เหมือนกู้เตื้อเตื้อนะครับ นี่นะ ชูรสรสดีครับ จ้งลงไปอย่างละเล็กละน้อยครับ ใผบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เนาะ ผงชูรสรสดีนะครับ บางครั้งเปิ้นก็หันในทีวีเปิ้นว่าจะหัวล้านมันล้านแต๊จ้ะ อันประเทศไทยก็คงจะบ่มีผมเนาะ เพราะว่ากิ๋นรสชาติอูมามิกั๋นเกือบกู้คนนะครับ นี่ครับ ในนี้ก็จะมีหอมแดงซอย ผักไผ่ หอมด่วน ต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่ก็คือผักแพว หอมด่วนก็คือสะระแหน่ครับ ต้นหอมก็คือต้นหอม หอมป้อมก็คือผักชี หอมแดงก็คือหอมแดงครับ โจ้ลงไปก็คือโยนลงไปนะครับ ถ้าไม่อร่อยผมจะให้เตะนะครับ นี่แหละครับ นี่ ปิดแก๊สเหียปอเลยครับ แล้วก็จิมว่ามันจับเบ๊ะอย่างเต๊ะไว้ก่อครับ ถ้ามันจืดมันจ๋างก็เอาน้ำป๋ามาใส่ จ๋างผงชูรสแหมก็เอาผงชูรสมาใส่แหมครับ <laughs> บ่ใส่แล้วก้าเนาะ <laughs> จิมก่อน จิมก่อน วันนี้กิ๋นกับเมียครับ มีจ๊อนก๋างเหียหน้อยเนาะ เอา นี่ครับ จิมผ่อ อีกา ถ้าบ่ลำเตะครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีนะครับ มาครับ ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นยำไก่ใส่เห็ดตวยน้องซุนฮีนะครับ ไก่นี่เฮาไปยำใส่วุ้นเส้นก็ได้นะครับ โอ้ คึครับ แลงนี่นะ คึแน่นอน คึ ภาษากลางก็คือว่าเด็ดสุดยอดแน่นอนครับ ข้าวอุ่นๆฮ้อนๆครับ ป๋าแดดเดียวทอดครับ ผ่อไข่นี่ครับ ป๋าช่อนแดดเดียว เอาน้ำมันมาแนบๆๆๆมือเนี่ยครับนี่นะ เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะเต๊อะครับ ถ้าบ่ลำเตะครับ ไปก๊าไปขายได้เลยครับนี่นะ นี่ครับ กำข้าวปั้นใหญ่ๆเหมือนเดิม ผ่อน้ำแก๋ง สีสันหน้าต๋าน่ากิ๋นก่อครับ ก้าสีสันก็กิ๋นคะแนนไปเกิ่งแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ นี่ จ้ำเข้าไป อื้อหือ อีกา ถ้าบ่ลำหื้อไตครับ ไหนเห็ดไหนไก่บ่ฮู้เนาะ สีสันเหมือนกั๋นหมด <laughs> ครับ ผักไผ่ ฝนก่ำลังจะตกนะครับ ฟ้าฮ้องขะลึ่มขะลึ่ม ฮะ นะครับ วันนี้ก็จะลดความเผ็ดลงมาแหมสักประมาณ 2% เพราะว่าเมียกิ๋นตวยนะครับเนาะ วันนี้เมียกิ๋นได้ดอก ผักไผ่ หมดใส่ หมดใส่ครับ เป๋นพืชผักสมุนไพรพื้นเมืองของบ้านเฮานั่นน่ะ กิ๋นแล้วดีมีประโยชน์ วันนี้บ่ได้แกะเอา อร่อยครับ ใผอยากหื้อน้องซุนฮีเยียะเมนูหยังก็ขอเข้ามาได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยว ไข่เก็บไว้หื้อเมีย ฝนตกลงมาได้ครับ อื้อหือ มันได้อารมณ์ครับ มันมีน้ำพริก มันจะเพิ่มความหอมเหลือตี้เฮาบ่ได้มีเนาะ อะดรีนาลีน ไปว่าหยังบ่ฮู้นะครับ ตึงเห็ดตึงไก่ หวานจวก เหมาะ ของเขา บ่ขอเมนูอื่นกั๋นเนาะ ตี้ไหนก็ออกเหมือนกั๋นหื้อหมดอ่ะ กำข้าวกำใหญ่ๆ เหมือนเก่าเหมือนเดิม มันตึงลำแต๊ ขนาดแลงนี่ เฮ้ย ผัวกิ๋นเผิ้ก เมียกิ๋นเผิ้กครับเนี่ย สิทธิเท่าเทียมกั๋น นี่กำ นี่กำครับ ฟ้าฮ้องขะลึ่มขะลึ่มเนาะ ขอน้อยนึ่งเมีย คนเผิ้กของแต๊เนาะ ใผตี้เยียะกิ๋นเมืองบ่จ้างก็เข้ามาผ่อเพจซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาได้เลยนะครับ เอาไปเยียะเลยครับ นะ อ่ะ กำเนาะ เต็มถ้วยหมดแล้ว เดี๋ยวกึ่งเดียว ยำไก่ไร้กระดูกนะครับ กระดูกเขาเก็บไว้หื้อหมาเนาะ สุดยอดครับ วันพูกจะเป๋นเมนูหยังนั้น ป้อแม่ปี้น้องก็โปรดติดต๋ามชมกั๋นได้ใหม่เนาะ ตางเพจซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา ผ่อแล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามกั๋นตวยนะครับ <laughs> หน้าฟ้าหน้าฝนอี้ก็บ่ดีไปอยู่ตี้โล่งแจ้งเนาะครับ อันตรายครับ ช่วงนี้มันลงมาหมดครับ <laughs> แลงนี้น้องซุลฮีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าบ่ลำเตะครับ